คือบินมาเรื่อยๆแล้วเจอ อะไรสักอย่างที่ น่าสนใจ กลุ่มทรายนี่มันน่าสนใจจริงๆอ่ะ เอ๊ะโดนงับเลยไหมเนี่ยฮะ นู่โอ้โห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  เชี่ยตัวโคตรใหญ่ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวตามเหรอเฮ้ยตามด้วย ตามมันตามมันตาม เฮ้ยอยากจับอ่ะ จับไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยโอ้ยเชี่ยตามไปเทเคนเลยที่ไหน ตามเทเคนเลยโอ้โหเดี๋ยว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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โผล่มาหน่อย มันจะพุ่งเลยมะเนี่ย เฮ้ยถ้ามันถึงตัวมันพุ่งเลยปะ มาดูหน่อยดิ เวล1อัลฟาอู้หู อัลฟาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตัวใหญ่มากเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก เพิ่งเห็นของจริง เดี๋ยวนะพัก stamina แป๊บ มึงเจอกูแน่ นี่คืออัลฟาเหรอ อัลฟาจับได้ป่ะไม่ได้ดิอัลฟามันจับไม่ได้ไม่ใช่หรอ อุ้ยไฟได้ผลอุ้ยโอ้โห300 เชี่ยโอ้โห shit โอ้ shit โอ้ shit ได้ดิ อุ้ยต้องตีให้ข้างล่างมันด้วยอ่ะ บนหัวไม่มีผล นี่ไงเอาดิเอาดิเอาดิสู้นะเว้ยสู้นะ เอาว้าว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  สู้นะเว้ย เลือดเท่าไหร่ไม่รู้ นี่ตีม400อ่ะตีม400เหมือนกันนะ มันแรงมากเลยมันแรงแรงเกินแรงเกินโอ้โหโอ้โอ้จะตายจะตายเอาจะตายเอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีจุดไหนเราสามารถ ตีมันได้ฟรีๆบ้างวะเนี่ย ดิเอาดิ เอาดิ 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 มึงกับกูใครจะตายก่อนกัน โอเคกูตายก่อนแน่ <laughs> เจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ เดี๋ยวเราก็บินหนีเราก็บินหนี อู้ก็อุ้ยโดนกันว่ะ hitbox แม่งไกลมากอะ hitbox แม่งโคตรโกงเลย อาจจะเผาได้2ทีแล้วก็บินหนีโอเค ต้องเล่นแง่เล่นแง่สู้ตรงๆไม่ได้ก็ต้องโกงมัน นี่อย่างนี้ไงอย่างนี้ไง นี่แล้วก็หนี ไม่โดน ไม่โดน อย่างนี้แหละ วิธีการเอาชนะ มาดิ มึงเข้ามา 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 นี่ นี่ หนี ได้โดนทีเดียว ไม่กลัวอยู่แล้ว อีกทีนึง อืด แล้วก็หนี โดนทีเดียว โอ้ สองทีเลยเหรอ เดี๋ยวมึง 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 จะตายแล้วนะ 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 เดี๋ยวกูกลัววะล่ะ กลัว กลัวเว้ย กลัวแล้วไง โดนทีเดียว มานี่ มาไอ้แมลง พ่น พ่นอีกทีเร็ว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  เฮ้ย วัดเลยปะล่ะ วัดเลย โอ้ อ้าว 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 กัด <laughs> กัดได้ด้วย ไม่ได้เปลือกได้ไงวะเนี่ย โอ้ ดูเนื้อ ดูหนังที่เนื้อดิ เนื้อเพียบ ตัวหนักเลย โอเค อุ้มละ ยังไม่เจอ heat wave เลย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ คือ heat wave อะมันน่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก มันจะเป็น heat wave แบบ มันจะเป็นสถานะสีแดงขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาตอนต้นเกมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่อะ มันอาจจะแบบ extreme จนเกินไป มันก็เลยไม่มีอีเวนต์แบบนั้นมา น่าจะต้องรออีกสักหน่อย ตอนนี้วันที่3 2ทุ่ม ทำไม2ทุ่มสว่างจังวะ คือวันนี้วันที่3 heat wave ไม่รู้มาวันที่เท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวถ้าเพื่อความรวดเร็วตัดไปตอน heat wave เลยดีกว่า คือระหว่างรออีเวนต์ heat wave เนี่ย อีเวนต์ storm แม่งมาเว้ย <laughs> ไม่ได้ต้องการอีเวนต์นี้ ฟ้ามืดน่ากลัวไหม ใครกลัวเสียงฟ้าร้องนี่น่าจะกรี๊ด เอา Wicked มาบินเผื่อได้กลายเป็น Thunderbird บรรยากาศน่าโดนฟ้าผ่าจริงๆเลย คือระหว่างรออีเวนต์ heat wave เนี่ยมันไม่มีอะไรทำจริงอ่ะ ก็เลยกะว่า จะไปขโมยไข่มังกร ถึงไปตอนนี้มันก็มีแต่ พวกไข่เวลน้อยๆอ่ะ จะเอาไข่มังกรได้หรือเปล่า อย่างน้อยขอไข่อีสเตอร์หน่อยได้ไหม อยากเปลี่ยนสีนก เป็น Master Craft speed 10 ลองเอาเลย โอ้โหเชียมพูเชียคิดว่าถ้าเจอ wyvern อ่ะ อาจจะสู้ไม่ได้ ไม่ชัวร์นะ ถ้าเป็น wyvern ถ้าไม่ใช่ wyvern พิษอ่ะ รู้สึกว่าพิษเนี่ยจะทะลุมาหาคนขับนะ ฉะนั้นถึงขี่นกอยู่ ถ้าเจอ wyvern พิษก็ตายอยู่ดี ถึงแล้วรังมังกร ตอนนี้ก็หา wyvern nest อู้หนึ่งตัวข้างล่าง ดูนั่นสิครับ เห็นแต่อานครับ ช่างมันเหอะ ช่างแม่น ช่างมัน <laughs> ช่างแม่งเหอะ เราหาแค่รังก็พอ ถ้าเจอ wyvern บินหนีไงก็ไม่ทัน มีแต่ต้องสู้อย่างเดียว แล้วคิดดู wyvern ใช้ฟางทำรังโคตรดี อุ๊ย อุ๊ย ตกใจหมด อยู่ดีก็โดนดึง เอ้ย นี่ไง wyvern nest ดูนะ ดูนะ อย่ารีบ ไม่รีบ ไม่รีบ เก็บแล้วไป เก็บแล้วไปเลย เพื่อเท่าไหร่ไม่รู้ ขอเก็บไว้ก่อน จะมาฟักเล่น 60 โอเค ไป หนี หนี มันจะวิ่ง มันจะบิน นั่นไง เอ้ย เอ้ย มันพ่นเหมือนกันเหรอ พ่นเหมือนกันนี่หว่า เอาดิ ตีม600อ่ะ ตีม600อ่ะ อู้ นี่ไง ตีม600เอาดิ Fire Wyvern มันไม่ได้พ่นเป็นลูกไฟเหรอ นี่ไง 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 ยังไงวะ ฮะ ยังไงวะ หืม ลูกกวงวะล่ะ ฮะ เวล60ก็ใช้ได้นะ ดูดิ เวล60เลยนะ เอาอีก เอาอีก หยุดแค่นี้ไม่ได้ หยุดแค่นี้ไม่ได้ นี่เอาไข่ เอาไข่ใส่ เออ เดี๋ยวเอาไข่ใส่ไว้ ไปได้ต่อเปล่าวะ อย่ามานะ อย่ามานะ เฮ้ย เอ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว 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 เฮ้ย ถ้าเก็บปุ๊บ โดนแน่ มันบินใกล้มาก มันบินใกล้มากๆ พิษปะเนี่ย พิษปะเนี่ย ไอ้ยา wyvern พิษว่ะ เวลน้อยไหม ถ้าเวลน้อยก็ฆ่าเลย อุ้ย เวล56เวล56ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ ใช้ได้นะ เวล56อ่ะ คือโดนพิษมันทีเดียวอ่ะ เจ็บมากเลยนะ <laughs> เผลอๆตายเลยนะทีเดียวอ่ะ โอเคมา เสียงเป็นเสียงกัน เสียงเป็นเสียงกัน ทำไมไข่อันนี้มันสีแปลกๆวะ เวล56ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ แม่มันเนี่ยแหละ นี่เสียงมาแต่ไกลเลย เสียงมาแต่ไกล หลบพิษมันก่อน หลบพิษมัน นี่หลบพิษมันก่อน แล้วค่อยตี ตาย ตาย ตายเร็วๆ ตาย อึชะ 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 โอเค แจ่มแมว โอ้ ไม่ได้เคี่ยวอ่ะ ของเต็มอ่ะ ก็เลยไม่ได้เคี่ยว จริงๆได้ไปก็เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ wyvern พวกเนี้ย จริงๆอะหายากกว่า crystal wyvern อีกนะ เพราะว่ามันฟักไข่อย่างเดียวเลย โอ้โห ยังไม่ทันไรเลย ยังไม่ทันไรเลย เอาดิ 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 ในรังเลยนี่แหละ ในรังนี่แหละ ไม่กลัวหรอก เวลนิดเดียวทำซ่าเวลนิดเดียวทำซ่าตัวเนี้ยไฟปะเนี่ยไฟหรือพิษไฟตัวนี้ไฟอุ้ยเดี๋ยวนะ132เลยเหรอ อุ้ย132ว่ะมันเห็นแล้วด้วย นี่ เอาดิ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 ไม่มีใครสู้วิกเก็ตได้หรอกบอกเลย เอาดิ มันทำไมวะฮะมันทำไมวะ จิกศพไม่ได้นะ ไม่งั้นของเต็ม รังเวล132อะมีไหมอุ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ดูหน่อย เวล8สบายสบายมีคนเผื่อมีตัวเสือกเผื่อมีตัวเสือก ตัวนี้ก็เวล8เอง แต่ ถ้ามันมาพร้อมกันก็แย่อยู่นะ นี่ไง2ที3ทีตาย ตัวนี้ด้วยขอดูหน่อย poison เหมือนกัน poison น่ากลัว เห็นเขาว่าเป็นมังกรที่เป็น wyvern ที่กากที่สุดแล้วมั้งแต่ ไม่รู้เหมือนกันอะ บินกันให้ว่อนเลย วางไข่กันหน่อยเด้ เฮ้ยเจอแล้ว อีกหนึ่งฟอง ได้เท่าไหร่วะ2ได้ปะเนี่ย2ไม่ได้เก็บได้อย่างเดียว ผมมาเช็ครังครับ มาตรวจสภาพบ้าน12โอ้โห ไม่ <laughs> ไม่อยากเก็บเลยอะ โอเค12ช่างแม่ง เอาซะไม่อยากเก็บเลย ถึงจะบอกว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลแต่โอ้โหมึงก็น้อยเกินเจ้าไม่มี โอ้โหอุ้ยเห็นแน่มันเห็นแน่นั่นไงมันเห็นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟเหรออุ้ยไฟได้ไฟได้ไฟสู้ได้ เวลน้อยแน่เวลน้อยตัวนี้เวลน้อยเวลน้อยแน่40เอง มาหาอะไรตื่นเต้นทำแก้เซ็งระหว่างรอฮีทอุ้ย เจอแล้วอุ้ย2ลัง กับมังกร3ตัว มีปะ มีไหมแถวเนี้ย เหมือนจะมีแค่2นะ เช็คเวลก่อนเช็คเวลก่อน72 16 14 44อุ้ยมี lightning นี่หว่าเมื่อกี้ lightning ไปตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก่อนเลย อุ้ยมันพ่นไฟแล้วมันพ่นไฟแล้ว อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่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 ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วทำไม รู้แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามึงเทพที่สุดมึงพ่นยาวมาก มึงพ่นโคตรโคตรนานเลยเมื่อกี้ โอเคยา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  อืออุ้ย ตึกกลางเวหากูไม่มีทางแพ้ เอาดิ ฮ่อ กระจอก กระจอก เสียงอะไรวะ โกเลม <laughs> โกเลมเหรอ ทำอะไรอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งกูจะขโมย ลูกๆมึง ฉันจะขโมย ลูกของแก อุ้ยตัวนี้พิษเปล่าไม่รู้อะ ทางที่ดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟฟ้าไฟฟ้า ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้า โอเคครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ เวลเท่าไหร่จ๊ะ เวลน้อยไม่เอานะเวล8น่าเกลียดจัด <laughs> รู้ว่าทำไงกับเวล8แล้วแดกไง แดกแม่งเลย มามันมามันมามันมา โอ้ย44เชี่ยเจ็บมากเจ็บเจ็บ เจ็บเชี่ยเชี่ยเจ็บเจ็บมากไอ้ตัวนี้เวลเยอะแน่เลย มันพ่นแรงขนาดเนี้ย ถึกด้วย อุ้ยแต่ recharge นานนะ recharge นานนะ recharge อุ้ย recharge เดี๋ยวทางนี้ดีกว่า มีศพมังกรอยู่ข้างบนอุ้ยนี่ไง140โอ้โห สุดตีน มึง โอ้ยอันนี้ของไว้ไอ้นี่แน่เลยอ่ะ อันนี้ ตัว16หน้า เอ้ยแดก <laughs> โคตร โคตรเลวเลย <laughs> ไปขโมยลูกเขาแล้วก็มาแดก คือได้ไข่มาแล้วอ่ะรอบนี้ไม่เสียเที่ยวแน่นอนยกเว้นว่าจะตาย ตรงนี้น่าจะสุดลังละ มีไหมอ่ะ ขอไข่หน่อยอ่ะ ขอไข่หน่อย ซ่อนอยู่ตามมุมมืดไม่มีใช่ไหม คายหมดอ่ะ มังกร คายหมดเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อนั่นศพนี่หว่า พ่นมาเด้ พ่นมาพ่นมาพ่นมา พ่นมาดิเอาดิเอาดิพ่นมาดิโธ่ ไม่คูลเลย ตรงนี้มีมังกร ไม่อยากไปกวนมันอ่ะ อาจจะกำลังคลอดลูกให้เรา โอ้ ตัวนี้น่าจะไฟฟ้าป่ะ40จัดเลยแล้วกัน เอาดิ ถ้ามึงไม่พ่นอ่ะถ้ามึงไม่พ่นอ่ะก็ไม่กลัวหรอก เก่งมากปะวะเก่งมากปะวะเก่งมากปะวะ ชีวิตนี้กูยังไม่เคยขี่ Lightning Wyvern เลย ขอเวลสูงๆสักฟองถูกว่า นี้อันนี้จะเป็น Poison เลือด12น่าเกลียดจัด กินแม่งเลย ไหน ใครจะมาเปล่า หรือเปล่าพ่อแม่ตัวไหนห่วงลูก อยากจะทวงลูกคืนไหม ไม่มี อันนี้ Poison อีกแล้ว คือกลัว Poison ที่สุดแล้วเนี่ย นี่3ตัวเลยอะ3ตัวต้องบิน <laughs> บินม่อนเลย ถ้ามันเข้ามาทีเดียวอะ เรียบร้อย เข้ามาทีเดียวยังไงก็ เละ หาเจอแต่เวลน้อย เวลน้อยก็ไม่เอา ถ้าเวลสัก30ขึ้นอย่างเงี้ย ยังน่าคุยหน่อย อุ้ยตรงนี้ต้องขึ้นสูงหน่อยขึ้นสูงหน่อย มันบินสูงมาก เราต้องสูงตาม สูง <laughs> อู้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนจริงด้วยโดนโดนโดนเฮ้ยอย่านะอย่าพ่นอีกรอบอย่าพ่นอีกรอบ หนีหนีหนีโอเค โอเค โดนมันโดนจริงๆ <laughs> มันโดนจริงๆมันทะลุมันทะลุ โอ้ย ขอรีเลือดตัวเองก่อน พิษแม่งแรงกว่าบาซิลิสอีก เฮ้ยเจอ รังแล้ว ถ้าเกิดเก็บเนี่ย มันโถมเข้ามาเลยปะเนี่ย งั้น ถ้าเวลน้อยไม่เก็บ โอเคนะถ้าเวลน้อยไม่เก็บนะ อุ้ย lightning ด้วยว่ะ36เมื่อกี้เพิ่งพูดไป เก็บ ไม่ กลางเวหากันดีกว่า โอ้มาหมดจริงด้วย อย่ามีพิษอย่ามีพิษพ่นมาก็พอ เอาดิมาดิ มาดิยังไงวะ โอเคอย่า อุ้ยด้านไงพิษมาเกือบโดน เมื่อกี้เห็นพิษตัวหนึ่ง โอ้ย โอเคไปอีกหนึ่ง เอาชิดชิดวิกเก็ตจะตายวิกเก็ตจะตาย ตรงนี้เผด็จศึกเผด็จศึกแล้วเผด็จศึกเผด็จศึก เออ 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 วิกเก็ตจะตาย วิกเก็ตห้ามตายเข้าใจไหม เข้าใจไหม ยังไงวะ ฮะ ดู วิกเก็ตตัวเดียว ดู ความทรงพลัง จงดู วิกเก็ต เธอนี่มันทรงพลังคิดไม่ผิดที่คาดหวังและขอโทษที่ทำกับเธออย่างนี้ผมว่าวิกเก็ตคงเหนื่อยแล้วแหละ อย่าฝืนไปมากกว่านี้เลย มันพ่นนะดูมันพ่นนะเนี่ยพ่นยาวมาก จี เอ้ย อ้าว เอาพ่นโดนกันเองได้ด้วยเหรอ <laughs> เอาพ่นโดนกันเองได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว ตายเลย อ้าว เอาแสดงว่าเมื่อกี้ก็โดน poison ด้วยดิ เลือดลด <laughs> ไอ้เหี้ย งี้ก็ได้เหรอโอ้อันตรายว่ะ lightning แม่งอันตรายว่ะ โอเค ไม่มีอะไรละก็มีสมาชิกใหม่3ตัว ที่อาจจะไม่ได้อยู่กับเรานานเท่าไหร่นะ เพราะว่าน้องเวลน้อยเกินไปอาจจะเอาไว้ที่นี่แหละ เอาไว้เฝ้าบ้านถ้าใครหลงเข้ามาดูก็ กดไลค์กับ Subscribe ให้หน่อยนะครับถ้าให้ดีก็ ใครชอบนิยายก็ไปอ่านนิยายผมได้ ลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับ สำหรับวันนี้ say bye bye ครับผม